ขายขี้หน้าทั้งอาเซียน จับโกงนักกีฬา e-sport ไทยกลางเวทีแข่งขันซีเกม โดนโทษแบนตลอดชีพ เจ้าตัวยังปฏิเสธไม่ได้โกง The Keypoint News จะสรุปให้ฟังค่ะ ดราม่าในวันนี้มาจากการแข่งขันกีฬา e-sport ในการแข่งขันเอเชียนเกม 2025 ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพ ซึ่ง tokyogurl หรือเกียวนักกีฬา e-sport ทีมชาติไทยถูกกรรมการจับได้ว่าโกงกลางการแข่งขัน เรื่องเริ่มจากรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกไทยพบติมอร์เลสเตเกียวได้ชูนิ้วกลางระหว่างการถ่ายทอดสดการแข่งขัน ต่อมาในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศสายบนระหว่างไทยกับเวียดนามในเกมที่ 1 กรรมการสังเกตเห็นพฤติกรรมที่น่าสงสัยของเธอ และได้หยุดการแข่งขันชั่วคราวเพื่อตรวจสอบและพบว่าเธอแอบลงโปรแกรมต้องห้ามในมือถือ ซึ่งเป็นเครื่องกลางที่ใช้ในการแข่งขัน หลังจากนั้นเกียวได้ทำคะแนนแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด ผู้ชมสังเกตเห็นสีหน้าที่ไม่พอใจของเพื่อนร่วมทีมชาติไทยคนอื่นๆด้วย สุดท้ายทีมไทยแพ้อย่างราบคาบ 0-3 และต้องหล่นลงมาแข่งขันสายล่างแทน เช้าวันรุ่งขึ้นสมาคมกีฬา e-sport แห่งประเทศไทยก็ออกแถลงการณ์ว่าคำตัดสินจากฝ่ายเทคนิคพบว่า tokyogurl หรือณภัทรวราสินทำผิดกฎข้อที่ 9.4.3 ว่าด้วยการห้ามใช้ซอฟต์แวร์ของบุคคลที่ 3 ที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือมีการดัดแปลงฮาร์ดแวร์เพื่อช่วยในการเล่นระหว่างการแข่งขัน และขับเธอให้พ้นออกจากการแข่งขันซีเกมทันที พร้อมย้ำจุดยืนในเรื่องแฟร์เพลย์และเตรียมการสอบสวนภายใน ด้าน Talon ต้นสังกัดของเกียวก็ออกแถลงการยุติบทบาทของเธอในฐานะนักกีฬา e-sport โดยมีผลทันทีเช่นกัน ส่วนบริษัทการีนาซึ่งเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์เกม ROV ซึ่งใช้ในการแข่งขัน ก็ประกาศแบนเธอจากการแข่งขันทุกรายการที่จัดโดยการีนาตลอดไป อย่างไรก็ตามการแข่งขันยังคงดำเนินต่อไป โดยในช่วงเช้าวันที่ 16 ธันวาคม ไทยยังคงแข่งขันกับสปป.ลาว แต่แล้วขณะที่ไทยกำลังนำอยู่ 1-0 นายสันติโหลทอง นายกสมาคมกีฬา e-sport แห่งประเทศไทยก็ได้ไลฟ์สดประกาศว่าในฐานะประเทศเจ้าภาพเราไม่สามารถปล่อยให้การแข่งขันดำเนินต่อไปได้ และขอบคุณสมาคม e-sport ลาวที่ไม่ประท้วงและยังยอมลงแข่งขันตามสปิริต แต่เพื่อความถูกต้องและความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์อัปยศที่เกิดขึ้น ไทยจึงขอแสดงความรับผิดชอบสูงสุดด้วยการถอนทีมนักกีฬา ROV หญิงออกจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ซึ่งทำให้การแข่งขันแมตช์ไทยลาวยุติลงทันที และสปป.ลาวได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปชิงเหรียญทองกับเวียดนามโดยอัตโนมัติ ในโลกโซเชียลเกิดข่าวลือหนาหูว่าก่อนหน้านี้เกียวก็อาจจะไม่ได้เล่นเกมด้วยตัวเองทั้งหมด และมีการเชื่อมโยงถึงนักกีฬา e-sport ชายคนหนึ่งซึ่งอาจช่วยเธอเล่นหรือเล่นแทนเธอในบางครั้ง ซึ่งเรียกกันว่าวิธี Account Sharing และมีการให้ค่าตอบแทนต่างๆ จนทำให้เธอผ่านการคัดเลือกจนเข้ามาแข่งขันในซีเกมได้ แต่เนื่องจากการแข่งขันซีเกมมีกติกาและการตรวจสอบที่เข้มงวด รวมถึงใช้ระบบแลนซึ่งเป็นระบบออฟไลน์ จึงไม่สามารถใช้วิธีแบบเดิมได้ เธอจึงต้องลงเล่นเองและพยายามใช้ตัวช่วยแต่สุดท้ายก็ถูกจับได้ อย่างไรก็ตามเกียวได้ออกมาชี้แจงว่าถ้าเธอโกงเธอคงชนะไปแล้ว และยืนยันว่าเธอเล่นด้วยตัวเอง แต่ตื่นสนามมากจนเป็น panic และต้องถูกส่งไปที่โรงพยาบาล และการเสียบสายลิงก์กับโทรศัพท์มือถือไม่สามารถแชร์หน้าจอเพื่อโกงอะไรได้ทั้งนั้น ส่วนเรื่องชูนิ้วกลางเธอเล่นกับโมเพื่อนข้างๆ เพราะตอนนั้นเธอเครียดมาก และคิดว่าขณะนั้นกล้องกำลังจับอยู่ที่คนอื่น แล้วคุณผู้ชมคิดว่าเธอโกงจริงหรือไม่ลองมาเม้นกันนะคะ ถ้าชอบสรุปข่าวแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม The Keypoint News นะคะ